ใครครับเห็นดูเพื่อนที่ใครยังไม่มา อืม นะดูให้ดี นะครับ เอาใครจะนับ ลองนับดูซิได้เท่าไหร่ นะครับ เอานับต่อมาเลยไล่มาเรื่อยๆมานี่แล้วก็หมุนไปนู่นเวียน นะครับดูซิได้กี่ลูก รับรองว่ามายังไม่หมดแน่นอนครับกำลังมาก็มีแต่งตัวอยู่นะครับ
หนึ่งสองหนึ่ง อันนี้ยังรวม ยังไม่รวมที่ยังไม่มาแล้วก็ มีลาสามรูปลาสามสี่รูปนะ ไม่อยู่ก็จะเป็นในส่วนของ Big Cleaning Day ทำความสะอาดโรงเรียนพร้อมด้วยกุฏิที่พักของห้องสามเณรทั้งหมดเลยทุกคณะนะครับก็จะมีคุณครู แต่ละ ประจำคณะจะเป็นผู้ตรวจแล้วก็ช่วยกันดูแลนะครับเพราะฉะนั้นสามเณรห้าม ห้ามหนีไปภาระข้างนอกว่าอ้างว่าไปธุระไม่ได้นะพรุ่งนี้ต้องช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ฮะ ว่าอะไรครับ กิจกรรมของการเวียนเทียนประทักษิณ รอบพระอุโบสถนะครับก็จะเป็นวันหยุดไป มันมันเป็นวันหยุดนะครับก็ลูกๆก็ขอให้ร่วมกิจกรรมในส่วนนี้ก็พอนะครับครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็น กิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรมครับก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจอบรมนะครับตั้งใจ อบรมคุณธรรมจริยธรรมเป็นข้อมารยาทว่าเราใช้ชีวิต ซึ่งการใช้ชีวิตของเรานั้นจะต่างจากตอนเราเป็นนักเรียนเป็นโยมเราใส่ชุดโยมวิ่งได้เตะได้ตะโกนได้ด่าอย่างเงี้ยไม่ผิดแต่ในเมื่อเราเข้ามาสู่ วงการพระสงฆ์เข้ามาสู่ความเป็นสามเณรแล้วเนี่ยจะต้องดำรงอยู่ใน ข้อวัดนะครับโดยเฉพาะเสขิวัตรเจ็ดสิบห้าเสขิวัตรเจ็ดสิบห้านี่ถือเป็นมารยาทของพระสงฆ์จะต้อง ทำการศึกษาให้ ให้ให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของให้พวกเราได้ศึกษาเสขิวัตรด้วยนะครับสวดธรรมจักรนะครับใครสวดได้ก็สวดดังๆใครสวดไม่ได้ก็สวดบทที่เราสวดได้นะครับ ครับก็เดี๋ยวได้ยกหน้าที่ให้อาจารย์สมพงษ์ ดำเนินการ
มาต่อกับป้านี่ ต่อกัน มามาสายมานี่ก่อน
มองดูด้วยบางรูปอาจจะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว นะ
หน้าไหล
นะครับ
ไอ้ต้นสอนมม มสี่ถึงมหก ผมสอนม สองห้าม รณภาพ
เออ
มร
เอานั่งดีๆลูกนั่งตรงนั่งเข้าไปเออยืด อย่าแกว่งขาลูกอย่าแกว่งขา
ไป ไป มานี่เก้าสองหน้ามาติดอันนี้แป๊บนึง